ที่นี่แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์
สวัสดีครับผม เอ แปดเจ็ด ขายรถไปนำเล่นดนตรีไปพร้อมวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมีรถสลับสายลุยมาฝากนะครับสิเป็นยังอ่ะรอชมกันครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องเฮาโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับ ฝากเพจ Facebook นำสำหรับ แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ลานตั้งอยู่วัดตกกลางตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับผมเบอร์โทรติดต่อและไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรเลยครับอ่ามาชมกันครับมื้อนี้ผมมีอย่างมาฝาก สำหรับมื้อนี้ผมมีนี่ครับ mitsubishiStradaGrandis นะครับอ่าตัวซี่ประตูตัวซี่ประตูโฟร์วิวความรถปี สองพันสอง ครับ เครื่องดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซีอ่ามาเบิ่งกันครับ รถคันนี้บอกได้แล้วพร้อมใส่ครับ สีสันละมาสภาพนี่คือผมตีให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆตามกันชนประมาณเนี่ยประมาณ สองสาม จุดครับบ่หลายเนาะอ่าบ่หลาย พร้อมใส่ไฟหน้าใสๆผมเปลี่ยนมาให้แล้วครับไฟหน้าผมเปลี่ยนให้ใสๆเลย โป่งซุ้มล้อตัวนี้มาเดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นของเดิมเบิร์นสภาพก็ถือว่าสวยล่ะ ล้อแม็กสิบห้านิ้ว ยาง ดอกใหญ่ๆยังสี่ยางสลับสายลุยโดยเฉพาะเลยอ่ะก็ถือว่าเอาไปใส่การใช้งานกันได้อีกเงี้ยวๆสีเป็นสี two-tone ครับ สี two-tone สีแดงสลับกับสีเทาสวยๆแบบนี้อ่ากระจกมองข้างเป็นโครเมียมเหรอครับ มีไฟเลี้ยวอยู่แก้มว่าอ่าสวยๆแบบนี้ มาด้านท้ายบันไดบันไดข้างกันยังของเดิมนะครับบันไดข้างยังของเดิม หัวบันไดครบๆครับหัวบันไดครบๆอ่าหัวบันไดครบๆกันเลย ด้านท้ายยางก็เต็มๆคือก็ยางดันหลบเหมือนกันทุกเส้นทุกวงนะครับสติกเกอร์ยุครบครับสี two-tone สวยๆแบบนี้นี่ไฟท้ายผมเปลี่ยนใหม่ไม่แล้ว ตัวนี้เป็นตีตัว แอล เอส ตัวท็อปของเพื่อนโฟอยู่ได้ แล้วก็แถมแถมตัวนี้ไปนํครับสำหรับหูลากสาลีหูลากสาลีสำหรับสายลุยนี่ หนาซิมี่ครับไว้ทลากกันเวลาฉุกเฉินหรือว่าลากเรือลากพ่วงลากเอียงได้ทุกอย่างนะครับ ประโยชน์ใส่สอยเป็นหลายแถมไปเลยครับ ติดตั้งให้สวยๆพร้อม นี่ไฟท้ายด้านซ้ายเปลี่ยนมาใหม่สวยๆ แถมเหล็ก roll bar ตัวนี้พร้อมครับ roll bar ตัวนี้ เวลาเฮาอยากมัดเหล็กมัดหยังหรือว่าเพิ่มเหล็กหลังคาอันนี้ก็ถือว่าประโยชน์ใส่สอยดีนะครับยิ่งสำหรับสายลุย คัสซี่ตัวนี้ช่วงล่างสวยๆนะครับบ่มีสนิมเลยบ่มีสนิมเจ้าของเดิมเพิ่นได้พ่นกันสนิมมาพร้อมแล้วอ่าก็ถือว่าเอาไปใส่กันเลยบ่ได้ตกแต่งหยังเพิ่มละ สำหรับคนที่ อ่า หากันอยู่นะครับ บันไดฝั่งซ้ายก็ยังสวยๆบันไดฝั่งซ้ายก็ยังสวยๆกันสาดกระจกตัวนี้ก็สำคัญสำหรับรถที่ เขาให้เขาสวนลุยปงลุยป่าเพื่อว่าอยากเปิดแอร์หมุนกระจกลงตัวนี้ที่กันสาดฝนได้ดีเลยล่ะครับ อ่า โป่งซุ้มล้อทุกตัวทุกจุดก็ยังสวยๆทุกล้อสวยๆแบบนี้ ไฟหน้าด้านซ้ายก็สวยนะครับว่าผมเปลี่ยนใหม่ใหม่แล้วสวยๆตรงกันชนหน้าก็มีรอยนิดนึงครับเป็นสีสีสีแตกนิดนึงนะแต่ว่าก็ พอถึงกับหนาเกียรติครับอืม เอาไปใส่ลุยเนาะสำหรับรถสายลุยกันโดยเฉพาะ อ่ามาดูกระจกกระจกบานหน้ายังเป็นของมิตซูเดิมๆครับยังบ่ทันได้เปลี่ยนเลย ยังบ่แตกยังบ่ได้เปลี่ยนเป็นของเดิมเพิ่น ภาษีกุมภาหกเก้าโอ้ใส่ได้อีกเง่าครับ ใส่ได้อีกเง่าอ่ามาดู ในส่วนของเบาะนะครับในส่วนของเบาะก็จะเป็นผ้าดำ อ่าสีดำสลับกับลายตุ๊กแกแบบนี้ ยังเป็นผ้าเดิมนะครับยังบ่ขาดเลย ฟองน้ำก็ยังแน่นๆหนาๆกันอยู่อ่าสวยๆผ้าหลังคาก็ถือว่าใส่ได้นะครับใส่ได้ยังบ่ขาดบ่ลุยบ่ขาดบ่ลุยอ่า ยังบ่ขาดบ่ยุ่ยเนาะเบรกไม่เบรกมือสวยๆแบบนี้ครับหัวเกียร์ยังบ่แตกสองเกียร์เด้อครับคันนี้สองเกียร์โฟร์วิวคอนโซลสวยๆ อ่าทุกอย่างมาจากโรงงานช่ององช่องแอร์บ่แตกครับ แผงประตูฝั่งซ้ายก็สวยๆอ่าเอาดวงน็อตประตูบาดนี้ น็อตประตูยังบ่ขยับครับบ่เคยถอดประตูมาเปลี่ยนบ่เคยบอดถอดมาซ่อม สวยๆกัน เอาในส่วนของ ผู้โดยสารตอนหลังนี่สี่ประตูสบายอย่างหนึ่งครับขึ้นลงสะดวกสบายเวลาไปเที่ยวไซไปเป็นครอบครัวเนาะ อ่าเพราะต้องมาเปิดโค้งเปิดแคปไปกันนี่ ปกขวงของขวงดังไปสบายสบายหรอกครับไปเที่ยวเขาป้าไปลุยไปยังกันเอาไปถ้าไปเที่ยวไปถ้าแคมปิ้งก็ดีครับรถคันนี้ครับ มาเบิ่งในส่วนของพื้นปูกระบะไลเนอร์นี่พื้นปูกระบะกันยังแน่นๆครับ แน่นๆสวยๆแน่นๆสวยๆร่องเรื่องตะเข็บก็ยังเดิมๆนะครับนี่ก็ยังได้ความเดิมอยู่ร่องเรื่องตะเข็บเดิมๆเดิม คือว่ายังโอเค สำหรับรถราคาเบาๆได้โฟร์วิวประตูอ่าฝาถ่ายปิดง่ายๆดู ฝั่งขวาครับนี่ แผงประตู ทุกบานก็ยังสวยยังแน่น ยังบ่แตกพลาสติกบ่แตกหลังเบาะคนขับคนนั่นก็สวยๆใสๆครับแน่นๆตามสไตล์ นี่ประตูฝั่งคนขับ สวยๆครับ กระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้าอ่ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พวงมาลัยแน่นๆยังบ่หล่อนนะครับยังบ่หล่อนอ่ามีแอร์แบ็กให้ด้วยเบิ้งเหล็กไหมครับเหล็กไหมคันนี้อยู่ สามแสนหกหมื่นครับสามแสนหกหมื่น รถปีสองพันสอง ประตูน็อตเดิมๆสติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบบาร์โค้ดอยู่ครบ เดี๋ยวไปเบิ้งห้องเครื่องห้องเครื่อง เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซีกำลังบิดก็พอสมควรนะครับสำหรับไปลุยปงลุยป่าขึ้นภูขึ้นผา เหมาะเลย สำหรับรถโฟร์วิวกันเอาเครื่องหน่อยก็นี่ก็สิบืนมาไว้อ่า นี่ฝากระโปรงเดิมๆนะครับฝากระโปรงยังเดิมๆสติกเกอร์ยูครบสติกเกอร์ยูครบ เพจยูครบครับเพจ เพจอ่าสติกเกอร์ความปลอดภัยยูครบเนาะ อ่ามีระบบ เอ บี เอส เบรก เอ บี เอส มาแล้วนี่นี่ข้านเคลื่อนเดิมๆแบบนี้ ข้านหน้าเดิมๆแก้มเดิมๆ แก้มเดิมๆกล้องฟิวยังสวยๆอยู่อ่า บ่ได้เลื่อนล่างมากมายเครื่องสะอาดสะอ้านดีครับขาวๆใสๆเลย เครื่องสะอาดสะอ้านขาวๆใสๆแบบนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงครับ นี่ชึ่งเดียวติดครับ ติดง่ายๆติดเรียบๆติดเบาๆแบบนี้ บ่สั้นบ่ค้อนบ่เขกนี่ต้องเอารถแบบนี้ไปใส่ครับ อ่าเดี๋ยวเบิ้งจากเสียงมา นั่น บ่มีควันบ่มีไอครับบ่มีควันบ่มีไอเนาะบ่มีควันบ่มีไอแต่ว่าเครื่องยังฟิตอยู่ เอาไปใส่กันได้ ยาวๆสบายๆเอาเดี๋ยวมาฟังราคากันครับ สำหรับ mitsubishiStradaGrandis สี่ประตูโฟร์วิวคันนี้รถปี สองพันสองสำหรับผู้ใดที่หาอยู่เอาไปเฮ็ดรถแคมปิ้งเอาไปลุยป่าลุยสวนบ่ต้องไปย่านว่าสิติดโคลนติดลมเพราะมันเป็นโฟร์วิวแล้ว ผมเปิดราคาเบาๆครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับผมเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง ฝากเพจ Facebook ร้านเฮาแปดเจ็ดบุลเลอร์คาร์เซ็นเตอร์ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเฮาโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆสิบ่ได้พลาดรถดีๆเนาะสำหรับว่ารถนี่บ่ว่าสิเป็นสายลุย รถสำหรับอาชีพอ่ารถปิกอัพจังซี่ก็มีอ่ารถปิกอัพนะครับก็มีหลายคันนะครับยังเหลืออยู่นี่ สำหรับไปสร้างงานสร้างอาชีพกันได้หรือว่ารถเก๋งอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันรถเก๋งรถอ่าคันใหญ่เนี่ยซีวิกซีเวิร์กเหลือนะครับมีทุกรุ่นครับ เดี๋ยวคันใดนั่นผมสิมารีวิวเบิ่งเรื่อยๆอ่าสำหรับมื้อนี้ผมกับ สตาร์ด้าสายลุยคันนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ขอบคุณที่เข้ามาชมครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยครับสวัสดีครับผม
รถบ้านมือสองราคาถูก คัดสรรรถคุณภาพ บริการด้วยความซื่อสัตย์ และจริงใจ อยากซื้ออยากขายขอให้บอก ใกล้ไกลส่งได้ถึงที่ ที่นี่แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์